ดักกี้หิวแล้วลูกดักกี้ดักกี้ก่อนดักกี้ดักกี้กินก่อนลูกดักกี้กินก่อนดักกี้ ดักกี้กินก่อน อ่ะลูกชี้มาลูกชี้ อ่ะ มาขอมือขอมือ ขอมือ เก่งลูกอีกข้างนึง อีกข้างนึงเร็ว อีกข้างนึง เก่ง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  อ่ะให้รางวัลหน่อย ให้รางวัลของเก่งก่อน อ่ะอีกตัวหนึ่งไหม ดักกี้มาลูกดักกี้ แล้วก็ อันนี้ของดักกี้อ่ะดักกี้ไม่เคยออกมาเลย เดี๋ยวให้เสียบไว้ก่อน ดักกี้ขอมือมาแม่หน่อยลูกขอมือหน่อยเร็ว ขอมือก่อนขอมือก่อน ขอมือก่อน อ่ะลูกชิ้นขอมือขอมือ ขอมือก่อนเร็วนี่ <laughs> ลูกชิ้นทำไมลูก หนูจะกินแค่เดียวเลย อ่ะ อ่ะขอลูกชิ้นอ่ะ อันนึงของลักกี้ หมดแล้วลูก ของหนู ของหนูหมดแล้วนะลูกลักกี้ลูกชิ้นเดี๋ยวคนนี้เอากลับคนนี้ก่อนเนาะ